สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda in Jail นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีม Blood Bowl สาม ต่อนะ รอบนี้จะเป็นทีม Black Orc ครับ ทีม Black Orc เนี่ย เป็นทีมใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในภาคนี้เหมือนกับทีม Imperial Nobility ครับ เป็นทีมสายอัดคนที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ทีนี้เราไปดูกันว่าทีมนี้มีข้อดีข้อเสียอะไรกันบ้างนะครับ ทีม Black Orc เนี่ยข้อดีข้อแรกเลยนะ คือเป็นทีมที่ต่อยหนักมาก เนื่องจากว่ามีผู้เล่นที่ strength มากกว่าสี่ถึง เจ็ด คนครับในทีม ประกอบด้วย Black Orc หก คน แล้วก็ Troll หนึ่งตัว แล้วก็เป็นทีมที่ค่อนข้างถึกเลยครับ เนื่องจากว่า Black Orc กับ Troll เนี่ยมีค่าเกราะสูง ทำให้มันไม่ค่อยจะบาดเจ็บเท่าไหร่ แม้แต่กอบบินนะครับ ก็มี skill อย่าง Thick Skull กะโหลกหนาทำให้มันมีโอกาสบาดเจ็บน้อยกว่ากอบบินของทีมอื่นมากเลยครับ แล้วก็ทีมนี้เป็นทีมที่ทำฟาวล์เก่งมากๆเลยครับ เนื่องจากว่ากอบบินน่ะมันเป็นผู้เล่นหลักของทีมนี้ครับทำให้มันสามารถมีได้มากถึง สิบสอง คน มันจึงสามารถนำไปใช้ฟาวล์ได้เรื่อยๆครับตลอดทั้งเกม ก็แม้ว่าจะโดนกรรมการเป่าออกไปบ้าง ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าก็จะมีกอบบินสำรองเหลืออีกอยู่เป็นกระบุงเลย แท็กติกหลักๆของทีมนี้ก็คือการต่อยผู้เล่นศัตรูครับให้ล้มลง แล้วก็ให้ Black Orc กระชากผู้เล่นศัตรูเข้ามาในวงล้อมของผู้เล่นฝั่งเรา แล้วก็ให้กอบบินฟาวล์ครับ ส่วนข้อเสียของทีมนี้ก็คือ ผู้เล่นหลักอ่ะเดินช้ามากๆ ไม่ว่าจะเป็น Troll หรือว่า Black Orc ครับผม ก็จะมีระยะเดินแค่สี่ช่อง แล้วก็มีค่า AGI ค่อนข้างต่ำด้วย ทำให้ไม่สามารถวิ่งหลบ tackle zone ได้เลย ผู้เล่นหลักของทีมเนี่ยจึงขาดความคล่องตัว แล้วก็ไม่สามารถ reposition ตัวเองได้ตามใจชอบครับผม ต้องไปหวังพึ่งกอบบินเป็นแนวหลังคอยสกัดศัตรู ซึ่งไอ้กอบบินเนี่ยมันก็เดินกลางๆครับ เดินหกช่อง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผม ถ้าไปสกัดศัตรูก็มีโอกาสจะโดนศัตรูตีกลับน็อกซะเอง แล้วก็ทีมเนี่ยไม่สามารถส่งบอลได้เลยครับ ไม่มีผู้เล่นที่มี skill ด้านส่งบอลโดยเฉพาะเลยสักคนเดียว วิธีการทำแต้มของทีมเนี่ยจึงมีอยู่ท่าเดียวก็คือให้กอบบินครับ หยิบบอลแล้วก็วิ่งไป touchdown หรือไม่ก็ให้ Troll จับกอบบินปาแล้วก็แล้วก็วิ่งไป touchdown มีอยู่แค่นี้จริงๆครับ ทีมเนี่ยจึงค่อนข้างขาดมิติในการทำแต้มครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผู้เล่นของทีมเนี่ยแต่ละคนมีดีอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ผู้เล่นคนแรกนะครับ แล้วก็เป็นพระเอกของทีมด้วยนะ ก็คือ Black Orc Black Orc เนี่ยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่น ทางด้าน status นะครับ ระยะเดิน Black Orc อยู่ที่ สี่ ช่อง อันนี้ถือว่าแย่มากเลยนะครับ ระยะเดินแค่นี้ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูวิ่งหลุดไปได้เนี่ย โอกาสที่จะที่จะไล่จับศัตรูทันเนี่ยน้อยมากๆเลยครับ Strength สี่ อันนี้ถือว่าดีครับผม ทำให้มันสามารถ อัดใส่ผู้เล่นน่ะที่ strength สามอ่ะทั่วไปอ่ะ แล้วมันได้ทอยเต่าสองลูกครับ โอกาสอัดอัดสำเร็จก็จะเยอะขึ้น AGI สี่บวก อันนี้แย่ ทำให้มันรับบอลหรือว่าวิ่งหลบ tackle zone อ่ะยากขึ้น Pass ห้าบวก อันนี้ลืมไม่ได้เลย มันส่งลูกไม่ได้แน่นอนครับ Armor สิบบวก อันนี้ก็ถือว่าดีครับผม อึดอึดถึกระดับหนึ่งเลยนะ โอกาสที่จะบาดเจ็บก็จะน้อยลง ทางด้าน skill อ่ะ มันจะมี skill เริ่มต้นให้มาสองอย่าง skill แรกคือ Brawler ครับ Brawler เนี่ยทำให้เวลามันกดโจมตีใส่ศัตรูอ่ะ แล้วมันทอยเต่าทอยเต่าได้หน้าล้มคู่ มันสามารถ reroll เต่าลูกนั้นได้ครับหนึ่งครั้ง ฟรีๆเลยนะ ไม่ต้องใช้ reroll ของทีม แต่ข้อเสียของ skill นี้ก็คือมันต้องยืนตีเฉยๆนะครับ มันไม่สามารถใช้ skill นี้ได้ตอนที่มันบิดใส่ศัตรู แล้วก็เต่าที่มัน reroll ได้อะ reroll ได้แค่ลูกเดียวนะ สมมุติคุณตีแล้วทอยเต่าสองลูกใช่ไหมแล้วมันได้หน้าล้มคู่สองลูกเลย มันก็เลือกได้แค่ลูกเดียวครับ เนี่ย skill นี้ค่อนข้างข้อจำกัดเยอะไปนิดนึง แล้วก็ skill Grab ครับ Grab เนี่ยเป็น skill ที่เวลาเรากดโจมตีใส่ศัตรูอะถ้าเป็นปกติใช่ไหมศัตรูจะกระเด้งไปด้านหลังเว้ย สามารถเลือกได้แค่สามทิศสามทิศด้านหลังมัน แต่ว่าถ้ามี skill Grab อะครับ เราสามารถดึงศัตรูไปยังทิศไหนก็ได้ ตามใจชอบเราเลย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการดึงศัตรูอะให้เข้ามาในวงล้อมพวกเราอะ แล้วก็อัดอัดมันไม่ก็ทำฟาวมัน ก็ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์กับทีมนี้มากครับ เพราะว่าทีมนี้เน้นทำฟาวอยู่แล้ว ทางด้านการอัพ skill อะครับ skill ที่อัพได้จะมีทั้งหมดสี่สาย มีสายหลักเป็น General แล้วก็ Strength ครับ สายรองเป็น Agi แล้วก็ Passing skill ที่ผมแนะนำ skill แรกเลยนะ ก็คือ Block ครอบจักรวาลเหมือนเดิม สำหรับคนที่สงสัยว่า เอ้า มี Brawler อยู่แล้ว เราจะอัพบล็อกทำไม คือไอ้ skill Block เนี่ย มันดีกว่า Brawler หลายเท่าเลยครับ Brawler มันใช้ได้ ก็ต่อเมื่อเรายืนเฉยๆแล้วโจมตีใช่ไหม แต่เราใช้ตอนบิดไม่ได้ไง แล้วก็ Brawler ใช้ตอน turn ศัตรูก็ไม่ได้ด้วย แต่บล็อกเนี่ยมันใช้ได้หมดเลยครับ ทั้งเวลาไหนก็ได้หมดเลย มันจึงเป็น skill ที่ควรค่าแก่การอัพไว้อย่างยิ่ง ต่อให้มี Brawler แล้วก็ตาม ต่อมาที่ผมแนะนำก็จะมีการ์ดครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถ assist เพื่อนได้ แม้ว่าจะมีผู้เล่นศัตรู mark อยู่ก็ตาม อันนี้อันนี้ก็ดีมากสำหรับทีม Black Orc ที่ต้องตะลุมบอลเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆ แล้วก็ Mighty Blow ครับ Mighty Blow เนี่ยทำให้เราสามารถอัดศัตรูแล้วศัตรูจึงมีโอกาสบาดเจ็บมากขึ้น ก็เป็น skill เก็บเลเวลครับผม แล้วก็ Stand Firm Stand Firm เนี่ยทำให้ผู้เล่นศัตรูผลักเราให้ถอยไปไม่ได้ครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีเหมือนกันสำหรับทีมนี้ เนื่องจากว่า Black Orc อ่ะจำเป็นต้องยืนชิดศัตรูครับ ตอนต้นตอนต้น turn เพื่อให้อัดได้สะดวกสะดวก การที่ศัตรูผลักให้เราถอยอ่ะเราจึงไม่ชอบอย่างแรงเลย ถ้ามี skill นี้มาเราก็จะช่วยส่วนนี้ได้ครับ เมื่อครบหมดแล้วใช่ไหมก็จะมี skill ที่น่าสนใจอย่าง Tackle ครับ อันนี้ Tackle ก็ทำให้มันอ่ะสามารถอัดผู้เล่นที่มี skill dodge ได้ พวกสายหลบทั้งหลายอย่างเอลหรือว่ากอบบินเนี่ย ถ้ามี skill เนี่ยครับก็สามารถจัดการมันได้สบายขึ้น ก็ควรจะอัพไว้เป็น skill ท้ายๆหน่อยก็ได้ แต่ก็สำคัญเหมือนกันครับอันนี้ skill ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ถ้า skill เฉพาะทางหน่อยก็จะมีอันนี้ครับ Defensive Defensive เนี่ยทำให้เวลาอยู่ใน turn ศัตรู ศัตรูที่โดนเราที่โดนเราประกบอยู่ใช่ไหมจะทำให้ skill guard มันไม่ทำงานครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีเหมือนกัน เอาไว้ combo กับไอ้ skill guard ของเราได้เลย คือไม่ไม่อยู่ turn ศัตรูอะการ์ดของมันจะไม่ทำงานใช่ไหมแต่ว่าการ์ดของเราจะทำงานปกติอะทำให้ศัตรูอะอัดเรายากขึ้นครับ เนี่ย อันนี้แต่มันเป็น skill สายรองไงถ้าคุณอัพคุณก็ต้องเก็บเก็บ point เยอะนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคครับผม ผู้เล่นคนต่อมานะครับ ก็คือ Goblin Bruiser Lineman Goblin Bruiser Lineman เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมนี้เลยนะ เนื่องจากว่ามันเป็นผู้เล่นที่เอาไว้ใช้ทั้งฟาวล์แล้วก็เอาไว้ใช้ใช้ทั้งหยิบบอลวิ่งไปทำแต้มครับ เรียกได้ว่าทีม Black Orc อ่ะขาดผู้เล่นคนนี้ไปไม่ได้เลย ทางด้านราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ก็แพงกว่า Goblin ปกตินิดนึงครับ เพราะว่ามันมันมี skill ที่มากขึ้น ทางด้าน status ครับผม ระยะเดิน หก ช่อง อันนี้ถือว่าเดินไกลที่สุดในทีมแล้ว หน้าที่วิ่งพาบอลจึงเป็นหน้าที่ของมันครับ Strength สอง อันนี้ก็น้อยกว่าปกติครับ ก็ไม่ควรเอามันไปอัดกับใคร AGI สามบวก อ่า อันนี้ก็สูงสุดในทีมเหมือนกันครับ ทำให้มันหยิบบอลง่ายกว่าพวกผู้เล่นคนอื่น Passing สี่บวก อันนี้คือมันส่งบอลไม่ได้ไม่ได้เลยครับ อย่าไปลองเชียว Armor แปดบวก อันนี้ก็ถือว่าเกราะมันต่ำอยู่นะครับ ก็เวลาโดนศัตรูอัดใช่ไหม ก็มีโอกาสบาดเจ็บง่าย skill เริ่มต้นอ่ะมันจะให้มาสี่ skill ด้วยกัน skill แรกคือ Dodge Dodge เนี่ยจะทำให้ทุก turn อ่ะมันสามารถ reroll เวลาวิ่งหลบพลาดได้หนึ่งครั้งครับ ก็เวลาวิ่งออกจาก tackle zone ศัตรูใช่ไหมแล้วเราโดนเตะตัดขาเนี่ยมันก็จะ reroll ลอง reroll ให้หนึ่งครั้งโดยไม่ต้องใช้ reroll ของทีมเลย ก็ทำให้มันคล่องตัวมากขึ้นครับในการวิ่งหลบศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูอ่ะเวลากดตีแต่มันอ่ะถ้าเกิดว่าทอยเต๋าได้หน้า stumble หรือว่าหน้าเครื่องหมายตกใจอ่ะมันก็สามารถหลบได้ด้วยครับกลายเป็นหน้าผลักธรรมดาแทนเนี่ยช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้มันหน่อยนึง skill ต่อมาคือ Light Stuff ครับ Light Stuff เนี่ยทำให้ผู้เล่นตัวใหญ่หรือ big guy อ่ะสามารถหยิบมันขึ้นมาเขวี้ยงได้ครับ มันก็จะมีสูตรเป็นสูตร one turn touchdown ก็คือให้กอบบินอ่ะถือบอลแล้วก็ให้ผู้เล่น big guy อ่ะหยิบมันขึ้นมาเขวี้ยงไปหน้าปากประตูครับ แล้วก็ให้มันวิ่งไปทำ touchdown เลยใน turn เดียว ก็ถือเป็นวิธีการทำ touchdown อีกรูปแบบหนึ่งของทีมประเภทนี้ skill ต่อมาคือ Stunty ครับ Stunty หรือว่าไอเตี้ยก็คือทำให้ผู้เล่นคนนี้หลบหลีกเก่งกว่าปกติ แต่ว่าแลกมาด้วยมันจะบาดเจ็บง่ายขึ้นครับ แล้วก็ทำให้มันกระโดดตัดบอลเวลาศัตรูส่งบอลน่ะยากขึ้น skill สุดท้ายก็คือ Thick Skull ครับทำให้ผู้เล่นคนนี้บาดเจ็บยากขึ้นกว่าปกตินิดนึง มันก็หักล้างกับ skill Stunty ได้ทำให้ Goblin Bruiser Lineman น่ะจะต่างจากกอบบินของทีมอื่นตรงที่มันจะบาดเจ็บยาก พอๆกับผู้เล่นปกติทั่วไปอ่ะไม่ได้เหมือน Stunty ทีมอื่น แต่ก็ระวังไว้อย่าไปเอาไปใช้แบบเอาไปชนศัตรูนะ เพราะว่าด้วยเกราะที่น้อยครับ ยังไงโดนอัดเรื่อยๆมันก็บาดเจ็บอยู่ดีอ่ะดังนั้นอย่าไปเสี่ยงดีกว่าครับ ทางด้าน skill อ่ะจะอัพได้ทั้งหมดสี่สาย สายหลักที่อัพได้จะมีสายเดียวคือสาย Agi ส่วนสายรองอ่ะจะมี General Strength และก็ Passing ครับ skill แรกที่ผมแนะนำเลยนะ ที่ควรอัพอย่างยิ่งก็คือ Sneaky Git Sneaky Git เนี่ยทำให้เวลาเราฟาวใส่ศัตรูอ่ะเราสามารถเดินต่อได้ครับ เช่นแบบเราเดินไปสามช่องใช่ไหมเราฟาวปุ๊บเราก็เดินต่อได้อีกสามช่อง ตามระยะเดินออกมาเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราฟาวศัตรูแล้วอ่ะศัตรูเกราะไม่แตก หรือว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอ่ะกรรมการก็ก็จะไม่เป่าเราเลยครับ มันจะมีแบบกรณีที่แบบว่าเราเดินไปฟาวใช่ไหมแล้วศัตรูไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย แต่เราโดนกรรมการเห็นไงมันเป่าเราออกเนี่ยกลายเป็นแทนที่ที่เราจะตัดตัวผู้เล่นเขาอ่ะเราโดนตัดตัดผู้เล่นออกแทนเสียเปรียบทันทีเลยอย่างนั้นอ่ะ skill นี้ช่วยช่วยในกรณีนั้นได้ครับ ถือว่าเหมาะกับกอบบินมากเลยนะ ควรจะอัพไว้อย่างยิ่งเลย skill ต่อมาที่ผมแนะนำก็คือ Side Step ครับ Side Step เนี่ยทำให้มันสามารถเลือกจุดที่จะกระโดดถอยได้ เอาไว้หลบหลบศัตรูอ่ะเวลามันจะผลักเราไปหาเพื่อนมันเนี่ยให้เพื่อนมันอัดต่อเนี่ยเราก็กระโดดหลบเฉียงออกมาได้ ก็ถือเป็น skill skill เอาตัวรอดที่ดีครับผม ต่อมาก็คือ skill สายป้องกันก็จะมี Diving Tackle ครับ Diving Tackle เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นศัตรูเวลาพยายามวิ่งหลบจากตัวผู้เล่นคนนี้ เราจะกระโดดไปเกาะขามันอะทำให้ศัตรูมันล้ม พร้อมกับเรา แล้วก็ ถ้าศัตรูมีบอลอยู่ใช่ไหมบอลก็หลุดมือ เป็น skill ที่สกัดขั้นเทพเลยครับ ศัตรูก็จะต้องมาสนใจเราก่อนไม่งั้นมันจะวิ่งออกไม่ได้เลย ยาก เอาไว้ใช้ใช้จัดการได้ทั้งพวกเอลด้วยพวกเอลพิวๆอ่ะ skill นี้ก็เอาได้อยู่หมัดเลยครับ skill ต่อมาก็จะมี อันนี้เลยครับ Sprint กับ Sure Feet combo กัน Sure Feet เนี่ยทำให้เวลาเราวิ่ง rush แล้วเราลื่นล้มอ่ะ เราจะ reroll อัตโนมัติได้หนึ่งครั้งต่อ turn ครับ ก็ ทำให้มันเหมือนกับว่ามันสามารถวิ่งได้แปดช่องเลยถ้ามี skill นี้อยู่นะ โอกาสลื่นล้มก็จะน้อยลงครับ แล้วก็ Sprint Sprint เนี่ยทำให้มันสามารถ rush ได้สามช่องจากเดิมแค่สองช่อง ก็จะเพิ่มระยะเดินสูงสุดของกอบบินเป็นเก้าช่องครับ โอกาสที่จะวิ่งไปทำ touchdown ก็จะง่ายขึ้น เนี่ยสองอันเนี่ยถ้ามีสองอันก็จะทำให้มัน combo กันด้วย skill สุดท้าย ที่ผมแนะนำเลยก็คือ อันนี้ Defensive อีกแล้ว Defensive เนี่ยทำให้มันน่ารำคาญมากเลยครับเพราะว่า ผู้เล่นศัตรูต้องมาจัดการมันก่อนไม่งั้น skill block เอ้ยไม่ใช่ skill block skill guard ของผู้เล่นศัตรูจะไม่ทำงานใน turn ของมันนะ เนี่ย ถ้าหันมาสนใจมันก่อนนะครับ ผู้เล่นคนอื่นก็จะฟรีไง แล้วก็จะ แล้วมันก็จะมีเวลาแบบมีเวลาไปอ่านผู้เล่นคนอื่นน้อยลงก็เป็นการช่วย save ผู้เล่นผู้เล่นสำคัญนะครับอย่างพวก Black Orc ได้อยู่ อันนี้ก็น่า up ไว้อย่างยิ่งครับ มาที่ผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับก็คือ Trained Troll ซึ่งเป็นผู้เล่น big guy ประจำทีมนั่นเองครับ Trained Troll เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าเป็น big guy ที่ราคาถูกที่สุดในเกมแล้วครับ แต่ว่าก็จะมาพร้อมข้อเสียหลายๆอย่าง อย่างแรกเลยคือมันระยะเดินสั้นมากเลยครับ มีระยะเดินแค่สี่ช่อง ทำให้ถ้าถ้าเกิดว่าศัตรูหลุดไปได้เนี่ยโอกาสที่มันจะตามจับตัวได้คือน้อยมากๆครับ Strength ห้าอันนี้ก็สูงตามมาตรฐานของ big guy ปกติครับ Agi ห้าบวกก็ทำให้มันไม่สามารถหยิบบอลหรือว่าวิ่งหลบได้เลย Passing ห้าบวกอันนี้ก็ทำให้มันให้มันปาบอลแย่เหมือนกันครับ แล้วก็ Armor สิบบวกครับ ทำให้อันนี้ก็สูงระดับหนึ่งมันก็จะถึกตายยากกว่าปกติพอสมควรครับ ทางด้าน skill ครับผม Trained Troll อ่ะจะมี skill เริ่มต้นให้มาเจ็ดอย่างเลยนะ อย่างแรกคือ Always Hungry skill เนี่ยทำให้เวลาจับเพื่อนอ่ะขึ้นมาเขวี้ยงใช่ไหม จะมีโอกาสนิดนึงครับผมที่จะหยิบเพื่อนใส่ปากกิน แล้วพอหยิบเพื่อนใส่ปากกิน ก็จะเพื่อนคนนั้นนะครับ ก็จะสุ่มอาการบาดเจ็บ มีตั้งแต่บาดเจ็บเล็กน้อย ไปจนถึง sudden death เลยครับ แล้ว sudden death เนี่ยคือ ไม่สามารถใช้แพทย์สนามในการรักษาได้ด้วยนะ ตายแล้วตายเลย ดังนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับผม skill ต่อมาคือ Loner ครับ Loner เนี่ยทำให้ผู้เล่นคนนี้เวลากดใช้ reroll อ่ะ จะมีโอกาสที่จะ reroll จะไม่ทำงานครับ แล้วก็จะเสีย reroll นั้นไปฟรีๆเลย เพราะงั้นผู้เล่นที่มี skill เนี่ย ก็ไม่ควรจะใช้ reroll กับมัน หรือว่าใช้ให้น้อยที่สุดครับ แต่ว่า Trained Troll อ่ะจะมีความพิเศษกว่าผู้เล่น Big Guy คนอื่นนิดนึง ตรงที่ผู้เล่น Big Guy ทั่วไปอ่ะครับ มันจะเป็น Loner สี่บวก Loner สี่บวกเนี่ยก็คือจะมีโอกาสพลาดครึ่งหนึ่งเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Trained Troll จะเป็น Loner สามบวก ก็คือจะมีโอกาสพลาดแค่ราวๆหนึ่งในสามครับ หรือราวๆหกสิบราวๆสามสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ก็ถือว่าดีกว่าดีกว่าผู้เล่น Big Guy ทั่วไปนิดนึงครับ Mighty Blow อันนี้ก็จะทำให้ Trained Troll อ่ะ เวลากดอัดใส่ศัตรูใช่ไหมศัตรูก็จะมีโอกาสบาดเจ็บมากขึ้นครับ ถือว่าเป็น skill เอาไว้เก็บเลเวล ที่ดีอันหนึ่งเลยนะ skill ต่อมาคือ Projectile Vomit หรือว่าพ่นอ้วกครับ มันเป็นคำสั่งพิเศษอะครับ ที่เอามาใช้แทนการกดโจมตีศัตรูปกติ เมื่อกดใช้ skill เนี่ย Troll จะอ้วกอ้วกใส่ศัตรูเป้าหมายครับผม แล้วก็จะข้ามในการในส่วนของการทอยเต๋าปกติไปเลย ก็คือไม่สนใจหน้าลูกเต๋าแล้ว แต่จะไปสนใจเรื่องค่าเกราะศัตรูแทนครับ ยิ่งศัตรูเกราะน้อยอ่ะ ก็จะมีโอกาสที่อ้วกอ่ะจะโจมตีสำเร็จมากขึ้นครับ แต่ถ้าศัตรูเกราะลงสูงอ่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะพลาดมากขึ้น เมื่อศัตรูอ่ะโดนอ้วกใส่ใช่ไหม ก็จะถ้าเกราะแตกขึ้นมาครับ ก็จะทำให้มันสุ่มอาการบาดเจ็บเหมือนโดนเราอัดปกติเลย ซึ่ง skill เนี่ยเป็น skill ที่ดีมากนะ ตรงที่มันสามารถใช้กับผู้เล่นที่มันพลิ้วๆอ่ะ อย่างพวกผู้เล่นเอลฟ์อ่ะครับ ที่ up skill ทุกอย่างครบอ่ะ block dodge sidestep เราจะไปกดโจมตีใส่มันไง โอกาสที่เราจะน็อกมันได้ก็น้อยครับ เพราะว่า skill มันแน่น แต่ skill เนี่ย Projectile Vomit เนี่ย มันไม่สนใจ skill ศัตรูครับ มันสนแค่ค่าเกราะอย่างเดียว มันไม่สนว่ามันจะพิ้วมาจากไหน แต่ถ้าค่าเกราะคุณน้อยอ่ะ เกราะเจ็ดบวก เกราะแปดบวกเนี่ย คุณโดนอ้วกใส่อ่ะ คุณก็มีโอกาสล้มได้ เนี่ยแหละข้อดีของมัน แล้วก็ skill ต่อมาเป็น skill ด้านลบ อีกอย่างหนึ่งครับ ก็ก็คือ really stupid หรือว่าโง่ปัญญาอ่อน skill เนี่ยทำให้ผู้เล่นคนนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างๆอ่ะ แล้วเวลาเราสั่งอะไรมันใช่ไหม มันจะมีโอกาสติดติด skill เอ๋อครับ ยืนเอ๋อโง่ๆเลย โอกาสติดจะอยู่ที่ครึ่งๆเลยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างๆตัวครับ อย่างน้อยหนึ่งคนอ่ะ โอกาสติดก็จะเหลือแค่หนึ่งในหกครับ ดังนั้นเนี่ย Troll เนี่ย ถ้าคุณจะเล่นน่ะ คุณควรจะให้มันไปกับผู้เล่นหนึ่งคนน่ะ คอยประกบติดไว้ตลอดเวลา เหมือนเป็นพี่เลี้ยงครับ ไม่งั้นมันจะยืนเอ๋อเอ๋อเอ๋อแดกแบบว่าไม่ต้องหวังอะไรอะไรกับมันแล้วอะ skill ต่อมาคือ regeneration ครับ regeneration เนี่ยทำให้เวลา Troll อ่ะ โดนผู้เล่นศัตรูอัดใช่ไหมจนได้รับบาดเจ็บอะครับ จะมีโอกาสประมาณครึ่งหนึ่ง ที่จะ รักษาตัวเองได้ แล้วก็แล้วก็กลับมายืนใน ยืนในม้านั่งสำรองครับผม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ถือเป็น skill อันหนึ่งอะที่ดีมากๆเลยนะ คือช่วย save ชีวิตมัน โดยไม่ต้องใช้แพทย์สนาม ยิ่งมายิ่งเมื่อมารวมกับ armor สิบบวกครับผม โอกาสที่ Troll จะโดนฆ่านี่คือน้อยมากๆเลย skill สุดท้ายครับผมคือ throw teammate หรือว่าจับเพื่อนมาเขวี้ยงครับ อันนี้ก็เน้นจับกอบบินอะมาปา จะปาเอาไว้ อาปาไปหน้าปากประตูแล้วก็ให้มันวิ่งไปทำ touchdown ก็ได้ หรือว่าใช้โจมตีก็ได้นะครับ จับกอบบินมาปาใส่ใส่ศัตรูเนี่ย ให้มันหัวโขกกันแล้วก็ล้มคู่ไป ทางด้าน skill ครับผม Troll จะอัพได้ สี่สายด้วยกัน มีสายหลักคือ Strength สายเดียว ส่วนสายรองคือ General Agi แล้วก็ Passing ครับ ทางด้าน skill อ่ะผมแนะนำอัพอันแรกเลยคือบล็อก แน่นอนสัตว์ประหลาด Big Guy ครับผม กับบล็อกเนี่ยมันคือของดีมากๆ บล็อกช่วยทั้งการโจมตีและก็การป้องกันตัวเองนะครับ และทำให้มันมีโอกาสล้มยากขึ้น เนี่ยควรจะอัพไว้อย่างยิ่งครับ skill ต่อมา ที่แนะนำเลยก็คือ Strong Arm ครับ Strong Arm เนี่ย ทำให้มันสามารถหยิบผู้เล่นน่ะมามาขว้างได้แม่นยำขึ้นครับ เนี่ยจาก Agi เอ้ยจาก Passing ห้าบวกใช่ไหมถ้ามี Strong Arm อยู่ครับผม ก็เหมือนกับว่า Passing มันเหลือแค่สี่บวก ก็ทำให้มันมีโอกาสที่จะที่จะเขวี้ยงกอบบินน่ะสำเร็จมากขึ้นครับ แล้วก็แม่นยำขึ้น ก็สำคัญมากๆเลยอันนี้สำหรับทีมที่มีกอบบินเยอะอย่างนี้ ต่อมาก็คือการ์ดครับ การ์ดก็ทำให้เราสามารถ assist เพื่อนได้ แม้ว่าแม้ว่าเราจะโดนศัตรูประกบอยู่ อันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกัน ต่อมาคือ Stand Firm ครับ อันนี้ก็ทำให้ศัตรูผลักเราถอยไม่ได้ เราชอบยืนเราชอบยืนอยู่ติดกับศัตรูครับผม เพราะว่าเราทำหน้าที่เป็นกำแพงไง คอยบีบศัตรูให้วิ่งลำบาก การที่ถูกศัตรูผลักถอยเราจึงไม่ชอบครับ skill นี้ก็ควรจะอัพไว้เหมือนกัน หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีแต้ม skill point เยอะใช่ไหม ผมแนะนำว่าคุณลองสุ่มอันนี้ดูก็ได้ครับ ไอ้ค่า status เนี่ย สุ่มให้ได้ค่า passing ability เนี่ย จะทำให้ Troll เนี่ยมีค่า passing สูงขึ้นเนี่ยโอกาสปา Goblin สำเร็จก็จะมากขึ้นครับ ทั้งปาปาวิ่งไป one turn touchdown หรือว่าปาไปกระสุนใส่ศัตรูเพื่อโจมตีหมู่อะไรเงี้ย เออ มันจะทำเพิ่มความหลากหลายในการเล่นได้เยอะครับผม อันนี้ก็น่าสนใจมากเลย โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการจัดทีมใหม่ครับผม จะมีจัดตัวผู้เล่นยังไงบ้าง การจัดทีมใหม่นะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็นสองเซตเหมือนเดิมนะ ประกอบด้วยเซตสาม reroll แล้วก็เซตสอง reroll ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เซตสาม reroll ก่อน เซตสาม reroll เนี่ย จะประกอบด้วย Black Orc หกคน Goblin Bruiser Lineman หกคน reroll สามลูก แล้วก็เงินที่เหลือ หนึ่งหมื่น ครับ ก็เอามาซื้อ Dedicate Fan ได้คนหนึ่ง เซตนี้ก็ไม่มี Troll ครับผม แต่ว่าคุณได้ Black Orc อะที่มี strength สี่อะถึงหกคนเนี่ยนะ ก็เลยค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ ต่อให้ไม่มี Troll ให้มาก็ตาม แล้วก็ Goblin Bruiser Lineman อ่ะ คุณก็ได้มาหกตัว มีเป็นตัวสำรองหนึ่งตัวครับ เอาไว้แบบว่ามีตัวไหนที่มันบาดเจ็บ หรือว่าโดนกรรมการเป่าออก คุณก็ยังมีผู้เล่นสำรองให้เอาเอามาลงสนามแทนครับผม พอคุณชนะแมตช์แรกได้เงินมาก้อนหนึ่งใช่ไหม คุณก็เอามาซื้อแพทย์สนาม หรือว่า Apothecary ก่อนเลยครับ พยายามอย่าให้ Black Orc บาดเจ็บ หรือว่าตายนะ เพราะว่าถ้าผู้เล่น Black Orc อ่ะหายไปสักคนหนึ่งอ่ะกำลังรบโดยรวมคุณจะต่ำลงเยอะเลยครับ หลังจากนั้นคุณก็เก็บเงินก้อนใหญ่ครับผม เอาไปซื้อ Trained Troll มาใช้ แล้วก็อาจจะซื้อ Goblin Bruiser Lineman อ่ะ มาเพิ่มอีกประมาณตัวสองตัวครับ เอาไว้สำรองเผื่อไว้ ทางด้านเซตที่สองนะครับ เราก็จะลดจำนวน reroll ลงมาลูกหนึ่ง แล้วก็เอาเงินที่ได้อะครับ มาซื้อ Trained Troll เพิ่ม ผู้เล่นก็จะประกอบด้วย Trained Troll หนึ่งตัวครับ Black Orc หกตัว Goblin Bruiser Lineman ห้าตัว เซตเนี่ยโดยรวมอ่ะแข็งแกร่งกว่าเซตแรกนะ เนื่องจากพอมี Trained Troll เข้ามาใช่ไหมทำให้มีผู้เล่นที่ strength สี่อะครับ หรือว่ามากกว่าถึงเจ็ดคนในทีม มันคงมันมีอยู่ไม่กี่ทีมครับ ที่มีผู้เล่น strength เยอะขนาดนี้ แล้วก็ Goblin Bruiser Lineman อ่ะถูกลดจำนวนลงมานิดนึง แต่ว่าแค่ห้าตัวก็เพียงพอแล้วครับ เอาลงเล่นสี่ตัว แล้วก็มีตัวหนึ่งไว้เป็นสำรอง ทางด้านเงินเงินเก็บอะครับ พอชนะแมตช์แรกอะ เอาเงินมาซื้อนี่เลย Apothecary แพทย์สนามเหมือนเดิมครับ เอาไว้รักษา Black Orc แล้วก็ ซื้อ Goblin Lineman เพิ่มอีกสักตัวสองตัวก็ได้ครับ เอาไว้สำรองเผื่อหน่อย เพราะห้าตัวเนี่ยบางทีมันก็อาจจะบาดเจ็บ แล้วก็อาจจะน็อกเอาท์จนลงสนามไม่พอครับ มีเพิ่มอีกสักสองตัวก็ดี แล้วก็ พอพอได้แล้วก็เอาเงินก้อนสุดท้ายครับผม มาซื้อ reroll เพิ่ม reroll เนี่ยผมว่ามีสักสามลูกอะกำลังโอเคสองมันจะน้อยไปหน่อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปแนะนำทีม Black Orc ส่วนตัวผมให้เป็นทีมที่อัดคนได้โหดมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีผู้เล่น strength สูงอยู่ในทีมถึงเจ็ดคน แล้วก็ต่อให้ผู้เล่นศัตรูนอนอยู่บนพื้นนะครับ ก็ไม่รอดนะ เพราะว่ามีกอบบินอ่ะคอยไล่ทำฟาวอยู่ มันจึงเป็นทีมที่มีวิธีการจัดการผู้เล่นศัตรูให้ออกนอกสนามอ่ะหลายทางมากเลย แล้วก็ใช้จำนวนที่มากกว่าครับ กดดันศัตรูให้เล่นพลาด แล้วเราก็วิ่งไปทำแต้ม แต่ว่ามันก็เป็นทีมที่ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าผู้เล่นมันช้าครับผม มันเลยต้องเน้นการ position ตำแหน่งให้ดี เนื่องจากถ้าศัตรูวิ่งหลุดไปได้อะมันจะวิ่งไปตามจับได้ยาก แล้วก็กอบบินก็คือกอบบินครับ มันอ่อนแอครับผม ถ้าคุณวางตำแหน่งมันไม่ดีใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นเป้าให้ผู้เล่นศัตรูอะมาทำร้ายมันได้จนมันบาดเจ็บ ดังนั้นเนี่ยต้องหัดเรียนรู้การ position ให้เยอะครับผม ถ้าจะเล่นทีมนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแนะนำทีมอะไรต่อ เดี๋ยวมาดูกันครับผม สวัสดีครับ